ตายว่าเพื่อ เด็กป้าไปตายปนาว่าอะไรเอ้ย หกอะไรเอ้ยหาวัวหกก้า อะไรก็ว่า อะไรเอ้ยสามตัวหาวัวหกก้าสามตัวหาวัวหกก้าเออก็จะเลยกูกับพ่อตัวนมแม่เลี้ยงอ๋อ สามตัวตัวมึงตัวพ่อตัวแม่เลี้ยง หกก้าก้ามึงจ้องก้าพ่อจ้องก้าแม่เลี้ยงจ้อง หาวัววัวมึงวัวพ่อวัวแม่เลี้ยงเห็นในช่องวัวนู้นอยู่ในปากกูกับพ่อนะไอ้ยาปรีด ไม่รู้เรื่องพี่นะก็เดี๋ยวบ้านได้ตั้งปี อย่าไปไล่ไงต้มจะให้เปิดเลยแต่แต่กินกินได้ตั้งปีออกมาก็กินร้อยดึกดึกปันนี้กว่าป้าเป็นสุดยอดที่ได้เหนียวบวงสักลูกบายร้อยเหนียวบวงเออแต่ว่าลูกบวงที่มาทำเหนียวต้องเอาลูกบวงที่มือคนมองได้หลับมือคนมองกว่าลันแน่ดู กว่าลันแต่งตายโอ้กับเรา
วันนี้กูจะไปฆ่าคนในทองมึงคอยดูเลือดนะเว้ย
และถ้าน้องสู้ไม่ได้น้องโตมาบอกพี่ทองตึงเป็นปลื้อเรานักเลงเราไม่ตุ้มกันอยู่แล้วแต่เราไม่ไปแต่เราไม่ตุ้มกันนี่เราไม่ไปเราไม่ตุ้มเพื่อละ
คือถ้ามันปลื้อเราไม่ตุ้มกันนี่ แกไปได้แล้ว
ค่อยรถอัพ ร้อย รถค่อยไปไม่รู้ วิ่งร้อยคน ไปร้อยมาว่า
ว่าไง
คราวอยู่ว่ากันนุ่ยมากเลยไม่รู้ไม่ตาย รวยเลย
วันนี้ มึงไปกูไม่ทอง
ไม่ไปกับท่านน้องโตไม่ได้น้องโตมาแต่ที่ต้อง
โทรมาเลย
นี่ตัวระดับพึ่งเจอมาไม่เลย
ซื้อมาใหม่เลย
ครับ รุ่นนี้รุ่นยอดได้แกว่าบ้าดิอ่า น้องอะไรก่อนนะอ่าอ่ารุ่นไม่หลาสุดนะอ่านี่เกิดใจรูปกูรูปที่ใช่ก็ใจรูปให้กูรูปที่กูตายไม่เป็น รุ่นนี้มันไม่ใช่ธรรมดาคือลูกเล่นเยอะ ใช่ก็ลูกเล่นเยอะ ไม่กี่วันหัวเสียมันเจอโทรศัพท์ไหมลูกเล่นเรียบร้อย ไม่ใช่ของเล่นเด็ก เออว่าป้าไม่กี่วันเนียน มึงไม่เข้าใจ ไม่ใช่ลูกเล่นนี่คือลูกเล่นโทรศัพท์แต่ค่อยว่าเล่นนี้ลำนี้นะ ลูกเล่นโทรศัพท์ในคำเรียบร้อยฟัง คือลูกเล่นในเครื่องแล้วปลอกมันเล่นตรงไหน เล่นในเครื่องมันนะ ไม่ใช่ ลูกเล่นคือไม่ใช่ลูกเราลูกเพื่อนก็ตีได้กันเปรตเล่นมันก็เรื่องเตะ ออกมารู้เรื่องไหม คือลูกเล่นโทรศัพท์คือลูกเล่นไม่ใช่ลูกเราเล่นลูกเพื่อนก็ตีได้นี่ตัวแก้วตุ๊บ ไม่ใช่ลูกนั่นนะโตไม่ใช่เล่น เปลือยแก้วว่าว่าลูกเล่นเนี่ยอย่าบอกเออก็บอกโหเนี่ยเปลี่ยนเครงบู ตีตายเดี๋ยวเรารุ่นนี้ของคุณตุลัดมาตั้งเจอมาเจอมาไม่นานที่จริงสามารถจะส่งรูทูตก็ได้ ส่งอะไรก็รูทูต ไม่ใช่ต้องรูตูดว่ามูตูดเออ ไอ้ไอ้มูตูดนั่นส่งได้เป็นงานเออมึงสุดยอดเลยเครื่องนี้
วันนี้แน่นอนที่สุดพี่ทอง
ครับ
ถ้ากล้าสู้มันไม่ได้ก็จะโทรมาบอก
ครับ
กูไปก่อนแล้วไปวิ่ง
ร้อยวัยรุ่นใจร้อน ใจร้อนแก่ตาย กูไม่แล้วแกเรื่องเราเปิดแมวแล้ว คนเราเป็นศิลปินเราเปิดไม่ดีนั่นเออกูเป็นนักร้องทำไมที่วัน นักร้องทำเพื่อให้ดัง นักร้องใจอยากดังต้องเข้าสังกัด เรื่องเข้าสังกัด กูไม่มีเวลาดักกันเลย ถ้าเป็นนักร้องแล้วดักกัดอยู่เลยกูไม่เป็นหรอกว่าบ้าน อืมแล้วดักได้แล้วไม่ดักไอ้จังมันอะไรกัน อมบูนัดเลย สังกัดขายไม่ใช่สังกัดมาดักปลา สังกัดขายเออมึงโยกับปลาดุนจีก็ได้ กูกว้างให้นานเด้อ ได้เป็นนักร้องกว่าป้าออกสักจุดกูตะบอดดังร้อยนะแกนะ มึงจะเป็นนักร้องไอ้โตกว่าป้าไปเลยดังตายไปกว่าป้าแล้วอยู่ใช่แล้ว อ้าว บาชุน จริงกูอยากเป็นนักร้องไงแกถ้ามึงเป็นนักร้องกูจุบเป็นกูจอกตายบายบายในลงเลยเด็ก นับตั้งแต่อุบาทนี้เป็นต้นไป โอกาสไม่ใช่อุบาท ให้นักร้องอุบาทกูรู้ว่าพลึก นับตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป ฉันจะได้พบกับ ศิลปินผู้ที่มาด้วยความสามารถ ศิลปินคนนี้เขามาแรง แซงทางโค้ง หัวบงหลัก จมหลัก